Today is my first time cooking my own pancake. เค้กสุกหรือยัง Ah, it's burned. This is my second time making pancake. It looks definitely better than the first time. ข้าวโพด corn วันนี้เป็นครั้งแรกที่นุชทำแพนเค้กเอง First time I cook my own pancake. ทำยังไงเหรอคะ ก็ใช้อันนี้แล้วก็ใส่นม แล้วก็ผสม ก็ใส่เข้าไป ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวคราวหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ Doesn't look so pretty. Next time I'll do it better. วันนี้เราต้มข้าวโพดด้วยนะคะ Today I also boil some corn. ข้าวโพด corn. ปิดฝา Cover the lid. นี่แพนเค้กสุกหรือยัง Ah, it's burn. แพนเค้กไหม้นะคะ เค้กไหม้นะคะ ไฟแรงไป Oh my god กินได้ไหมเนี่ย อ๋อไหม้หมดแล้ว ทำไมไหม้ล่ะ Why are they burnt? Oh, because I didn't add more butter. ไม่ได้ใส่เนยเพิ่มนะคะ ก็เลย แล้วก็ไฟจะไฟแรงนิดนึง กินได้ไหมนะ หวังว่ายังกินได้อยู่เนาะ อย่างเงี้ยแหละค่ะ ทำอะไรครั้งแรกในชีวิตก็อาจจะไม่ได้ perfect นะคะ จะไม่ได้สวยงาม แต่เป็นประสบการณ์ค่ะ When we do something for the first time in our life, it may not be perfect, it may not be pretty, but well, it's experience. ประสบการณ์ชีวิตนะคะ life experience. คราวหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ Next time I'll do better. คือการทำแพนเค้กรอบสองนะคะในชีวิต This is my second time making pancake. It looks definitely better than the first time. So we learned that ถ้าเรามีประสบการณ์นะคะ เราก็จะสามารถทำมันได้ดีขึ้น If we have experience, we can do things better. เราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ We can learn from mistakes. ครั้งแรกไม่สวยเลย ครั้งที่สองพอดูได้เนาะ The first time I did it, it was pretty ugly. Now it's pretty ดูได้ Like, it mean lookable, look alright, right?
ประสบการณ์จะทำให้เราเก่งขึ้น Experience will make us more capable.